เอาดึงมือซอยเนี่ย
เอาเฮีย
เอามาเบิ่งวิธีทำคลอดงัวครับ บ้านสว่างใต้ครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกเด้อ บ่าวตึงสมให้ครับ พ่อเอสเอสมัมมี่ครับ ของบุญน้อมฟาร์มอีกแล้วครับ พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นผลงานบ่าวตึงสมไว้ครับ ทีเดียวติดครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
บ่าย 3 แล้วมาฮอด นอนนำ ปั๊มคนละของอยู่เลยอยู่
เออ ชึบ
เอาก้นดอก
มาใกล้ๆ เด้อตากล้อง เห็นอยู่บ่ ชัดบ่ ชัดบ่ รุ่นตัวแม่เด้ คิดว่าสิตัวแม่อยู่เนาะพ่อเนาะ อ่ะ ฝากไม้เนี่ยอันหนึ่ง เอาผลไม้ นี่ เว้าหยังเว้าเลย ผลไม้ <laughs> ร้องเพลงก็ได้เด้นะพ่อเนาะ
มาเด้อ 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 มาเบิ่ง
ได้ตัวแม่ร้องเพลงก็ได้นี่
รุ่น 5/42 44 นี่ มาเบิ่งงัว เพื่อนจะออกแล้ว ทำคลอด ทำคลอด
เอสเอสมัมมี่เด้อพี่น้อง สมไว้
สมเอสมัมมี่
สมทีเดียวติดเลย
รุ่นตัวเมีย
ครับ เข้ามาอีกตากล้อง บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง อย่าติง อย่าติง
โอ้ เตะ
อีหลาอย่าติง
เตะก็เป็นอยู่ตัวนี้
ติง อีหลาอย่าติง ทำคลอดให้
ยังบ่ทรมานนี่ล่ะเอ้ย หมอเพิ่นมาแล้ว มาทั้งหมอน้อยหมอใหญ่เด้มื้อนี้
ศึกษาดูงาน
หมอน้อยหมอใหญ่มาเบิด ผู้ช่วยหมอก็ไม่มา
เชือกมัดขาก่อนครับพี่น้องครับ โจกเข้าไปกับพ้อขาสองขา
ขาหน้าตัวบนขาหลังตัว
โจกเข้าไปอีกพ้อหัว แสดงว่า
เออ
ออกถืกท่าอยู่
เออ
แต่ว่าอันหัวมันพับจักหน่อย
เออ สะพอเด็ก
มันบ่เหยียดออกมา บ่ถืกทาง
เออ นอนเบ่งอัดๆ อยู่
คันออกถืกทางมันต้องออกท่าพุ่งหลาว คือคนสิโดดน้ำนี่ ท่านั่นคือถูกทาง ตัวนี้มันคอพับครับ บ่เหยียด ก็ต้องซอยทำคลอดครับพี่น้อง อย่าปล่อยไว้โดน มีแต่ว่าสิออกมันบ่ได้เด้ รุ่นอยู่นี่บ่ออกจักเทื่อ จนค่ำได้จักหน่อย <laughs> ต้องซอยจักหน่อย มาไกลๆ เด้อตากล้อง เดี๋ยวเบิ่งซะก่อน หัวอยู่เลิก จักขางัวผู้ขางัวแม่ล่ะนี่
อ้าว
เอาพ่อมา พ่อ พ่อ
ขอแรงบ่
มา เอา ผู้ละอันนี้
ผู้ละเส้น
เออ เดี๋ยวจังสิส่งคลิปให้เบิ่ง
เออ
เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ให้ผม
ลวง
ค้ำหัวค้ำหยังก่อน
เออ ค้ำหัวมันได้ท่า
เออ
อ้าว โผล่มาเด้อพี่น้อง โผล่มาแล้ว
ดึงพ่อดึง ดึงเบิ่ง
เอา
เอาแฮงๆ เบิ่ง แฮงๆ เบิ่งพ่อ ขาใหญ่คือขางัวผู้แท้นี่ เออ
เออ มันขาทึมคือพ่อมันละ
มา โอ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อ มาใกล้ ตากล้องมาใกล้ เอาพ่อดึง เอาแฮงๆ พ่อ เอา แฮงมีเท่าใดใส่ได้พ่อ
โอ้ย
หัวมอมอเลยเด้พี่น้อง หัวอยู่มอมอนี่เด้
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แดงจึ่งขึ่ง
เดี๋ยวมันสิล้มบ่ มันสิล้มบ่ เอาไม้ออกอีกก่อน
โอ้โห
ให้มันนอนก็บ่เป็นหยัง ระวังมันยันเด้อ นอนออกก็บ่เป็นหยัง เอาไม้แฮงเฮาบ่ถึงซื่อ
อึบ อึบ อึบ
เดี๋ยว เดี๋ยว อีหล่า เดี๋ยว แม่ใหม่ครับพี่น้อง แม่ใหม่ เทิงตัวใหญ่นำ ถ่าย ถ่าย แม่ถ่าย ข้างบนนี่ ตากล้องย่างบนนี่ ตากล้องไปทางหน้านี่ ใกล้แล้วพ่อ มาหมอแล้ว หัวมาหมอแล้ว ยังบ่ถึง ยังบ่ถึง
คันแม่นมื้อเช้านี่แม่ มีลูกน้อง
คนละเส้นคนละทาง
ถึงข้างอยู่
เอาเด้อ
เอา
นอนนะ อืด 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 ใกล้แล้วพ่อ
อืด
อืด อืด ใกล้แล้วพ่อ ใกล้แล้ว อืด อืด
รีดบอกว่า
อืด
เออ โอ้ย
โอ้ย เจ็บมือ เจ็บมือ
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว แบบนี้แค่นั้นแล้ว
ใกล้ละ บ่เป็นหยังดอก
เอา
เออ ถ่ายเอาอีเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ
เอามา
เดี๋ยว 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 โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น
บักใหญ่
เอา เอาแห้งๆ พ่อ เอา นั่งลง นั่งลง ดำลง ดำลง เออ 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 ใกล้แล้วพ่อ พ่อใกล้แล้วพ่อ โอ้ย เจ็บมือ เจ็บมือ พี่น้อง เจ็บมือหลาย โอ้ย หัวใหญ่แฮง เออ โอ้ย เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอาเบ่งซอยอีกหน่อย เบ่งซอย
เบ่งเลย เบ่ง ไผกับไผย่างมาละ
ปุดกับบ่ปุด
งอดอกไปแล้ว เอา
โอ้ย ขย้อนสิให้เบ่งเองพี่น้องมึงเด้อ พอแฮงกว่านี้พอ พอแฮงกว่านี้
สิเป็นลมนะ ให้น้องมาซอยเนาะ
มีไม้บ่พอ เจ็บมือหลายไป
โอ้ย
พ่อผ้าห่มนี่ฮะ ดึงคนละส่วนนี่มา ดึงคนละส่วนนี่ ใกล้แล้วเด้นี่ แฮงเข้าบ่ถึง เอา มาเด้อแม่เด้อ มาลุ้นเด้อ พ่อเพชรก็สิค่อย
เอามาดึงซอยแหน่ มาดึงซอยแหน่
เอา ระวัง ระวัง เอา
เออ เอาดึงมาซอยแหน่
เอา
เอา
เอาแฮง เอา
เอา
เกิดแล้ว เกิดแล้ว โอ้ กล้องมา กล้อง กล้องมาใกล้ๆ เนี่ย โอ้ย โอ้ย เซาเมื่อยก่อนอีหล่า เซาเมื่อยก่อน เอา หนึ่ง สอง สาม ไป ไป ไป
โอ้ย บักเถิก
ติดท้าย ติดท้าย
โอ้ย โอ้ย
เออ
เออ เก่ง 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 ลูก เก่ง เก่ง อ่ะ เช็ด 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 ลูก เช็ด โอ้ ตัวใหญ่พอโลเว้ย
สุดยอด
เนาะ ตัวใหญ่พอโล
หำบ่
เอสเอสมัมมี่ ลูกเอสเอสมัมมี่ เฮ็ดเส้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง
ตัวใหญ่เนาะ
พูน
จกปากไว้เด้
ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง
ลืมมา
ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง
เอ้ย แฮงสิเป็นลม โอ้ย
เดี๋ยวได้เอามอเตอร์ไซค์มาดึงพี่น้อง <laughs> สุดก่อนมอเตอร์ไซค์ดึงอันออกทะเบียนพุ้นเด้ มอเตอร์ไซค์ลาก แฮงคนบ่ถึง โอ้ย สุดยอด สุดยอด
กูคิดว่าอัน บอกกับแม่หมวย หมวย กูสิไปเบิ่งอันพี่เดชก่อน งัวนำลาวก่อน มาฮอดก็สุดดีได้จังหวะ
โอ้ย
เอสเอสมัมมี่ เอสเอสมัมมี่ ยามมาก่อน ยามมาก่อน ปล่อยแม่มาเลียก่อน
เจ็บ เจ็บ เจ็บ
ได้ตัวผู้ครับพี่น้องครับ พุ้นนะ หำดำปื้อปื้อ
หำเพิ่นเนี่ย
ไข่หำเด้อนี่ครับ ไข่หำ ไข่หำดำปื้อปื้อเลย
จกปากให้แน่เด้อ จกปากให้แน่ มัมมี่
เอสเอสมัมมี่ สาวท้องแรก สมที่เดียวติด เดี๋ยวให้แม่เพิ่นมาทำหน้าที่
แม่น
โอ้
แม่เพิ่นมาทำหน้าที่ก่อน
แล้วบอกด้วยยันแม่มัน
ใหญ่จริง ใหญ่จริง
ท้องแรกมันหลุด
แล้วยังว่ามันเจ็บท้อง มาบ่าย 3 มาเห็น
เบิ่งแน่
โอ้ย
กินย้อนสิให้มันออกเองมันบ่ได้เด้ เบิ่งแต่เฮาดึงนะ พอตักน้ำมาไว้ให้มันกินนะ มันเมื่อย
หนูว่าบ่ไปได้จอยกูย้าน หนูว่าจอยบ่ไปได้กูย้านว่าซั่น
เบิ่งลูกเด้อ เบิ่งลูกเด้ออีหล่า เอ้ย มันสิเหยียบ มันสิเหยียบ เอา พอ พอ มันสิเหยียบลูกเด้
โอ้ ดึงไว้
เห็นบ่ มันเห็นบ่ เห็นบ่ ให้มันดมซะก่อน
โอ้โห
ดึงมาหาลูกก่อน ดึงมาหาลูกก่อน บ่ทันฮู้ บ่ทันฮู้
หยุด หยุด มา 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 มาลูก มา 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 มาลูกซะก่อน มาเรียกมัน
เออ ออกแล้วพี่น้อง ออกย้อนคุณแม่เด้นี่ แฮงที่สาม แฮงที่สาม คุณแม่ย่างมาพอดี นี่ คุณแม่มาดึงซอย โอ้ย ออกเลย เกือบได้มอเตอร์ไซค์มาลาก
เอาเตือง
เกือบได้มอเตอร์ไซค์มาลากยังวะ
บ่ มันย่างอีกตัวหนึ่งอยู่บ่
ใช่
คือท้องบ่แบบพ่อแม่
มาอีก มาอีก ไปล่ะ ไป ไป อย่าฟ้าวเข้าคอก ออกไป ออกไป ไปหาลูก ไปหาลูก ทำการเลี้ยงลูกก่อน
ยาวิตามินอย่างดีด้วยลูก
พุ่น เพศ เออ เหยียบขาลูก เหยียบขาลูก แม่ใหม่ครับ ทำความรู้จักก่อน เดี๋ยวไว้นี่ซะก่อน เดี๋ยวมันก็คุ้นดอก คอกมันแคบ อยู่นี่ละ นี่ ทำคลอดครับ บ้านสว่างใต้ คอกพ่อเดชครับ สมเทียมลูกเอสเอสมัมมี่ บ่าวตึงสมให้ครั้งเดียวติดตัวนี้ นี่ เบิ่งครับ สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี ดึงสามคนจังออก เพศผู้ครับ เพศผู้ ใหญ่แฮง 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 พุ้นนะ แดงจึ่งขึ่ง แดงซ้ำปื้อปื้อ ได้พ่อพันธุ์แล้ว ได้พ่อพันธุ์
หำดำจึ่งขึ่ง
ตัวนั้นก็พ่อพันธุ์บ่พ่อ
แม่น
ตัวนั้นก็พ่อพันธุ์ครับ ตัวอ้ายเพิ่นก็พ่อพันธุ์
อันลูกพี่จิตเพิ่นสิมาซื้ออยู่ตัว บ่ขาย
เออ เข้าเครื่องหนึ่ง <laughs> เข้าเครื่องหนึ่งก็ติดเด้นั่น <laughs> งัวจังเข้าหมดโต <laughs> เอาเลียลูกได้อีหละ เดี๋ยวก็คุ้นเคย นี่ อุ้ย เลือดแตกเลือดแตนแม่ใหม่ ก็ย้อนสิปล่อยไว้โดนพี่น้อง ทางที่ดีแต่ฟ้าวเอิ้นหมอไว้ครับ งัวเจ็บท้อง อย่าปล่อยไว้ถึง 2 ชั่วโมง เอาชั่วโมงหนึ่งก็พอแฮง 30 นาทีก็พอแฮง เอาสำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ ขอจบคลิปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปงานต่อครับ มีงานด่วนเข้ามาอีก งัวเป็นไข้ครับ สวัสดีครับผม
แดงกว่าโตอ้ายมันเนาะ
เออ
แดงกว่า
เอาพ่อ ยกมือ ยกมือ ได้งัวผู้ เพศผู้นั่น สุดยอดอีหลี
เยี่ยม เยี่ยม